เมื่อกี้พี่ถามผมยังตอบไม่จบก็คือว่าพอทำอาร์ติเจนเสร็จเนี่ยที่สำคัญที่สุดเป้าหมายของผมในการจัดงานนี้ก็คือรักษาชีวิตคนให้ได้
อืม
รักษาชีวิตคนให้ได้ตอนนี้ถ้ามันมาถึงจุดจุดนี้แล้วเนี่ยต้องทำ ไอ ซี ยู สนาม ไอ ซี ยู สนามที่บอกว่าใช้งบประมาณที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้านตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเบิกใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ยังเหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่สามารถทำไอ
อ๋อเหรอ
ซี ยู สนามเพื่อที่จะรักษาชีวิตคนได้อย่าให้มันถึงจุดที่หมอจะต้องลดความเป็นหมอแล้วเลือกว่าจะช่วยใครไม่ช่วยใครเอาเครื่องช่วยหายใจให้ใครเอาเครื่องช่วยหายออกซิเจนให้ใครซึ่งมันยากมากเพราะว่าจะเปลี่ยนจากห้องธรรมดาให้เป็นห้อง ไอ ซี ยู นี่มันไม่ได้ง่ายๆนะพี่คือว่ามันต้องมีท่อในการระบายอากาศมันต้องมีทำ negative pressure ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นปีซึ่งรัฐบาลมีทั้งงบประมาณเป็นปีๆมีเวลาเป็นปีๆแล้วก็มีอำนาจเต็มมือแต่ว่าเขาไม่ได้ทำตรงนี้พอมาถึงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดผมต้องเป็นนายกในวันนี้เนี่ยมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต้องทำแต่ว่าอาทิเจนอันที่หนึ่ง ไอ ซี ยู อันที่สองอันที่สามก็คือว่าต้องปรับคอรอมอ
อ้าวทำไมต้องไปปรับคอรมอเขาล่ะ
มันต้องยอมรับว่างานอันนี้มันไม่ใช่งานที่ง่ายๆมันเป็นงานที่ต้องให้คนที่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขมาดูแลสาธารณสุขคนที่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาสังคมมาทำพัฒนาสังคมคนที่เข้าใจในการบริหารท้องถิ่นต้องมาทำมหาดไทยคนที่คล่องแคล่วในการทำการต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดหาวัคซีนที่ต้องทำเป็นเหมือนกับการทูตวัคซีนมีการทำวัคซีน swap ผมมี แอสตราเซเนกาจำนวนขนาดนี้ตอนนี้ผมต้องการไฟเซอร์แลกกันด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งคุณไม่ยอมใช่ไหมสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งคุณไม่ยอมใช่ไหมสามต่อหนึ่งเอาราคามันก็รู้แล้วว่า แอสตราของเราไปแลกกับของเขาได้เท่าไหร่เท่านี้เนี่ยมันก็จะได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาเร็วขึ้น ผมไม่ขอยี่สิบล้านโดสผมขอแค่ สามแสน โดสฉีดให้กับเพื่อให้กับ
บุคลากร
บุคลากรสาธารณสุขแถวหน้าเพราะว่าเขาคือด่านแรก แล้วก็ประการสุดท้ายของเรา
ค่ะ
ต่อให้เขามีออกซิเจนเท่าไหร่ต่อให้เขามี ไอ ซี ยู พร้อมขนาดไหนมีเครื่องช่วย suction เครื่องช่วยปั๊มหัวใจเครื่องออกซิเจนเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าหมอติดโควิดไปแล้วอย่างที่เคยเกิดขึ้นที่เชียงรายอย่างที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียแล้วใครจะดูแลพวกเราอันนี้มันเป็นเป็นเป็นขั้นตอนที่อย่างที่บอกภายในอาทิตย์หนึ่งภายในสองอาทิตย์ต้องทำเพื่อที่จะตอบคำถามพี่ใน